สวัสดีครับอ่าน้องกิ่ง
กิ่งธิดาดาวดวงใหม่
ธิดา ดาวดวงดวงใหม่ กิ่งธิดาดาวดวงใหม่ฮะหมอลำหมอลำซิ่ง
ค่ะ
จากยโสธรบ้านเดียวกับมัมเลยฮะ
ใช่ค่ะ
อยู่ใกล้กันหรือเปล่า
อยู่ใกล้ๆกัน
ใกล้ๆกันนะ
ค่ะ
อ๋อเป็นหมอลำซิ่งนะ วันนี้มาช่วยงานน้องก้อย
ใช่ค่ะ
อ่าน้องก้อย โอเค มามานานเนี่ยฮะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมมา
มาตั้งแต่หกโมงเย็นแล้วค่ะ
หกโมงเย็นยังไม่ได้เล่นเลย
ใช่ค่ะยังไม่ได้ตอนนี้สองทุ่มสามทุ่มแล้วค่ะ
แต่งตัวผมเห็นมา ผมมาถึงหกโมงกว่าเห็นแต่งตัวเรียบร้อยแล้ว
ค่ะใช่ค่ะ
เพราะฝนมันจังหวะฝนมันตกพอดีใช่ไหม
ค่ะฝนตกลมแรงมาก
นะฮะก็เดี๋ยวก็ได้เล่น เดี๋ยวให้ฝนหยุดก่อนนะ
ค่ะ ค่ะ
จะฝากแฟนคลับ FC สาวน้อยไหมฮะ
ค่ะ
แฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง
ค่ะแต่ก็ฝากฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ฝากติดตามนะคะ น้องกิ่งธิดาดาวดวงใหม่นะคะ
อ่า
ทาง Facebook แล้วก็ YouTube นะคะ
เฟซบุ๊กอะไรฮะเฟซบุ๊ก
Facebook หมอลำธิดาดาวดวงใหม่ค่ะ
หมอลำธิดา
ดาวดวงใหม่ค่ะ
ดาวดวงใหม่นะแฟนคลับ FC ฮะหมอลำ
ได้ค่ะ
อานิสัยดีก็มาช่วยงาน อ่าน้องก้อยชาลินี
ใช่งานน้องก้อยชลินีวันนี้ค่ะ
อ่าใครวิใครติดต่อน้องก้อยติดต่อไปนะ
ใช่ค่ะ น้องก้อยติดต่อไปเอง
อ๋อเป็นเคยรู้จักกันมานานหรือยังฮะ
ก็ก็รู้จักกันกับน้องมาสักพักหนึ่งอะค่ะ ค่ะ
อ๋อน้องว่า
น้องเคยติดต่อมางานมางานแล้วครั้งหนึ่งแต่มาไม่ได้หนูติดงาน
ติดงานใช่ไหม
ค่ะแต่รอบนี้ว่างพอดี
เออนี่ว่างอะไรมา
ค่ะ
มานั้นฝนตกอีกนะ
มายังฝนตกก็ยังไม่ได้เล่น
เออครับผม
ค่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกอ่าต่อจากคลิปนี้ไปก็อาจจะมีอ่าที่ร้องไว้นะผมเก็บไว้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะแฟนคลับ
ใช่ค่ะ
FC จากสาวน้อยทุกคนครับด้วยความเคารพฮะเออเดี๋ยวจะน้องก็จะร้องเพลงเพลงอะไรที่น้องร้องเมื่อกี้นะ
อ่า เป็นเพลงหมอลำอะไร
หมอลำ
มีมีเพลงมักบ่าวรุ่นน้องใช่ไหมคะเพลงหนึ่งค่ะ
อ่า โอเค
ค่ะ
โอเคนะ ขอบคุณนะเดี๋ยวเดี๋ยวก็อ่าขอให้น้องอ่ามีความสุขแล้วก็ดัง ๆ มันหมานอะไรเยอะๆแฟนคลับ FC เยอะๆนะน้องนะ
ค่ะสาธุค่ะ ขอบคุณนะคะ
สวัสดีจ้าสวัสดีครับสวัสดีครับ
แดนเซอร์มันนี่มา
เป็นหมู่กัน
เออเออเออ
น้องพี่
เออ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 ขอบคุณน้องหยัง
อ่าอีกสักเพลง
จ้า
น้องหยัง
น้องยังล่ะเนี่ย
เอาน้องหยัง
โอ้ยลืมเสือ
เฮ้ยน้องหยังเอาชื่อซื้อน้องก็แล้วลองดู
เนี่ย
น้องอะไร น้องอะไร
เอาแฟนคลับเนาะ
พี่สุ
อ่ะ
แฟนคลับบอกว่าติดตามโดนแล้วแต่บ่ได้พอกันจะเที่ยวข่อยก็ลืมซื้อตัวเนาะเฮือ
เอาอีกสักเพลง เอิ้นเอิ้นเอิ้น อ่ะ
แฟนก็มีเพชรและพันนี่ถึงโมดไล่ก็ต้องไล่
เนี่ย เนี่ย
ก็บอกซื้อก่อนนี่ล่ะ
สิไปโง่นะมันหยัง
สายใยเอาอีกสักเพลงเอิ้นน้องมาทาง
เดี๋ยว
ไล่กันล่ะ
ผ่าน
พัด
ไล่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 
น้องยังก็
น้องพัดร้อยเอ็ด
น้องพัดร้อยเอ็ดเด้อพี่น้องเด้อหมอพิเศษเมื่อกี้
เออเอิ้นน้องมาทางผ่านสักเพลง
พี่ไล่
เอิ นน้องว่าทาง
ไล่
ทางผ่าน
ผ่านเป็นแค่สะพานส่งอายพบคน
ไล่ไล่ไล่ บนไล่ไล่
บอนางเอกตลอดการมันสิว่าอะไรไอ้หญิง
เจ้าไล่เจ้าไล่เจ้าไล่ ไล่
อย่าเอิ้นแฟนเก่าให้เขาได้ยินจะคิดหลาย ตัวเมียว่าจังไดจึงลอยมาได้ทุกวัน ในยามเรานั่งข้างกัน
ไป
อายบอกคนทางบ้านจังได
มาคน มันมานจังได
ป้าดเสียงดีก็ต้นฉบับอีก
บอกว่าใจสีขาดแล้วเสีย
เสียงดีแฮง
ต้นฉบับแล้วเนี่ย
สุดยอดสุดยอด FC FC เห็นไหม
เสียงดีก็ต้นฉบับแฮง
ทางคุณทางคุณ
เอาก็จังว่าแต่ที่ละจ้าถา
ทางเหนือมวลก็เปิด
ว่าไง
มหาแล้ว
เพลงอีก
ยะชาลินี
ถามหาอีกอยู่
ชาลินีเรียกฝนมาด้วยเหรอชาลินี
บงเนี่ยเสียงดีก็ต้นฉบับแฮง
ฮะ
ชาลีนี่
ชาลินี เรียกฝนมาด้วยเหรอชาลินี
ไม่ได้เรียกเลย หนูจะไปปากตะไคร้แล้ว
ไล
อย่าร้องไห้ อย่าร้องไห้อย่า
่
เอ๊ะ
ร้องไห้ อย่าร้องไห้ เดี๋ยวเล่นต่อ
ตอนนี้คือปวดเหี่ยวแล้วยืนหาเหี่ยวก็ได้ของน้ำสักเทือ
เดี๋ยวเล่นต่อ เดี๋ยวฝนหยุดเล่นต่อเดี๋ยวแล้วเล่นต่อ
คือแบบเขาทำไมใจร้ายกับหนูจังอ่ะ
น้องก้อย
เออ
น้องก้อยพี่อะไรพี่อะไร
พี่สุสายใหญ่
พี่ดีไหม
พี่สุสายยุ่ง
พี่อะ อีสุสายยุ่มตีวัดแตกคักสูน้องกูอะไร สุสายยุ่มมานะอันนี้สุสายใหญ่อันนี้สุสายยุ่ม
ล่าสุด ล่าล่าสุดมี
เออ
มีน้องสาว
มีน้องสาวแล้ว
เฮ้ยพี่
เออ
แฝดคนละฝา
พี่เหมือน
เออ
เออ
เสียงเหมือนตัวจริงมากเลยอ่ะ
หนออันนี้พี่สุสายใยน้อง
เหรอครับ
น้องสุสายยุ่ม
พี่เป็นใครน่ะ เสียงเหมือนตัวจริงมากเลย
ของน้ำของน้ำ
เจ้าของผลงานเพลง กอดน้อง เอิญน้องมาทางผ่านตัวแฟนว่าจังใด
เออ
ขอเป็นลูกสาวยา
เออ
โอ้หลายเพลง
เฮ้ยเนี่ย
เลิศ
ไปได้ตามเพลงเก่าๆเข้าตายได้มั้ง
ฟังโฆ ษณาหลอก
โอ้ยผักมันก็ละเพลงอะไรไม่เนี่ย
วะ หลอกให้เราเนี่ย
เอาเอาเอาเพลงเนี่ยเอาเพลง
กอดน้อง กอดน้องให้แน่นๆคุณ
อีซูสไลด์
อ้อมแค่อันนี้
อันนี้หมอลำซิ่งป่ะ
ใช่ค่
ใช่ใช่
เอาสักหน่อยได้สักเพลงเนี่ยอยากฟัง
ะ อ่าเอาเพลงไหนเนาะมานี่เนา
เพลงอยากอยากจะ
เพลงที่ส่ง
ะ
ตบยุงตบยุง
เพลง
เอิญเอิญเออเอาเพลงอะไรก็ได้อ่ะ
สาวหมอลำเหมือนคนมีกรรมต่างมา มีเพื่อนก็คือน้ำตา ว่าที่แม่ยาก็บ่เห็นใจ เป็นศิลปิน ฝากชีวิตไว้กับไม่ ดิ้นรนลำบากยากไร นั่งไปนอนไป กับรถหมอลำ ขอบคุณ
น้องว่า
โอ้
ค่ะ
น้อง
โหสุดยอด
น้องว่าน้องน้องว่าน้อง
น้องจ๋าลองสักหน่อยนะ
น้องว่าน้อง
พอแล้ว
อ่ะ
น้องว่าน้อง
อ๋อเอาต่อนะ
พอแล้ว
เอีย
เออต่อต่อต่อหน่อยหน่อยอ่ะ
น
ยานเดยานตีว่าเอ่ยนี่เท่า
เอาจบเพลงเลย
เอากูหลังสั่น
คันบอกไปว่าหาเขายานเจอคำเมาเปียบเปย ขึ้นคานอ่านนมบ่สมกันดอกเอ่ยเอ่ย
อุ้ยปีหน้าสิจ้างหนังดอกเสือนมวนมาเนี่ย
ยานน้องนั่นมองแล้วเย้ยว่าเท่าบ่อยู่สมเท่า
เฮ้ยเสียงดีมาก
ขอบคุณค่ะ
ชื่ออะไรน้องชื่ออะไรจ๊ะ
พี่ดาดาวดวงใหม่ค่
น้องธิดาดาว
ธิดา
ะ
ดวงใหม่
เลิศ
อยู่ที่ไหนเลิศมากเลย
ใน ในยโสธรไม่มีใคร
ยโสธรค่ะ
ยโสธร
สู้เขาได้ค่ะ
อ๋อหมอลำ
อุ้ย
อีนี่ไม่ใช่ปุ๋ยกันนะใครเหมือนแม่นเนาะ
ซิ่ง อ่า โอ้โหสุดยอดจริงเสียง
ค่ะ
เอสา
เดี๋ยวได้เล่นแน่เดี๋ยวขึ้นเวทีใช่ไหม
ค่
จะ
นะเด็ก
ะ
ขึ้นเวที
น้องร้องเพราะมากเลยอ่าใช่
บ่ไม่ใช่ปุ๋ยเนี่ยไม่ใช่ปุ๋ยกันนะใครเถอะเด้
ไปกินเองที่ปากไปยังหมด เส้นออกในปากกันน่ะ
อว่าสูตรของจริงเหรอ
อ่า
ไป
เนาะ
ไปเซ็ตปากออกแน่
อ่าอ่า
เออ
อ่าอ่าเอาสักเพลงเอิ้นเอิ้นเอิ้นเอาจบทีสักเพลง
เอิญเอิญเอิญไอ้เอิญเอิญทางทางผ่านไหม
อ่า อ่าอ่า
เอ
ลำเพิ่นลำเพิ่นลำเพิ่น
ินน้อง
ลำเพลิน
บอ
ว่าทาง
อ่าลำเพลินลำเพลินเพลงอะไรเพลงอะไรเพลงอะไรวะ
ลำเพิ่น ลำเพิ่น
อย่าเฝ้ามึงอย่าให้เล่าหลอกให้เล่าในอีห้านี่ก็ได้
ลำเพิ่นเห็นไหมฟังโกข้าขาว
ลืมกกขาขาวผมยาวๆ
ลืม
ผู้สาวลำสิง แล้วบอกผู้บ่าวสตริง เมื่อไปพักพิงเมืองกรุง จากบ้านเฮาไปลืมไล่ที่สาวบ้านทวง ลืมตั้มบอกคุงไปหลงจิ้มจุ่มแล้วบอ
เอียงเนี่ยพี่ละพงษ์กับว่าบ่เนี่ย
จำได้บ่นอคนรอเมื่อคืนฟังลำ ไปฟังหมอลำ
เอาเรื่องเหลืองแค่ของแค่ของไอ้พี่แค่ของไอ้เจ้าไหม
เอา
เดี๋ยว
พี่
ได้เป็นจูนก่อน
อ่ะ
สาวหน่อยไอ้พี่
เอาพี่ละพงษ์แล้ววงว่าตายบ่ไอ้บ่
วงสาวน้อย
ว่าตายว่าไอ้โบ
วงสาวน้อยสาวน้อยอ่ะ ออกโหมลงสาวน้อยเพชรบ้านแพงอ่ะร้องคู่กับปันปันเพลงร้องคู่ปันปันอ่ะเออ
เพลงอะไรอ่ะ เพลงอะไร
เพลงที่ร้องคู่ปันปันอ่ะ
กอดน้องเท่านั้นบ่ไอ้
เพลงหมอลำสาว
ลำเพิ่น
เออเพชรลำเพัลิน
ฟ งลำเพลินแล้วมันสะเวินหัวใจ ฟังลำเพลินแล้วมัน
เออ
เดี๋ยวได้ได้เปล่า
เอาเพลงนี้อ่ะเพลงไหนก็ได้อ่ะ
ได้ฟังลำเพลินแล้วมันสะเวินหัวใจ
สะเวินหัว ใจ ต้อยเส
ไม่จะเดิน
มาเดินกัน
ด็จ
เสด็จกันดีไหม
ดีไหม
เป็นแฟนหญิงชายมาสายนา
มาใส่นะ
น
บอนกันเป็นผูก
ฟ้อนกันเป็นกลุ่ม มาตุ้มมารุมด้วยใจเบิกบาน
มาโฮ เอาอีผากมึง
มาเตยเสดิร์ดสืบสานตำนาน
สะเดือดเป็นสารตำนา น
เปิดผ้ามานกัง
เปิดป่ามันกัง
นำกัน
นำกัน
กัน
เออดังดั
ดังนั้น
งแล้วพอจะเปิดผ้ามาน
แล้วก็พอเปิดผ้ามันกังเอา
เชิญมานั่งฟังลำเพลิ
เอาไปขึ้นหลอกตัวเล่า
น ใส่กระโปรงแล้วเขินเขินมาเสินกันอยู่ทั้งพี่บ่นี่
ถึงที่
ป้อนสานกันอยู่ริมโอ้ยบ่ไหวแล้ว
เอาเห็นว่าป้าป๋าใหญ่ไปไหนแล้ว
ครับผมสวัสดีครับ